ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างสนุกสนานนะครับของชาวถ่ายนกเพราะว่า มีนกแลนกหายากเนี่ยออกมาหลายตัวเลยให้เราได้ไป ค้นหากันซึ่งเอาจริงๆแม่ปันเคยบอกผมว่าเป็นไงล่ะถ่ายนกอ่ะมันก็เหมือน เล่นโปเกมอนแหละ เราก็ต้อง ตามจับมันไปเรื่อยๆซึ่งเอาจริงก็สนุกมากนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่สวนรถไฟตามที่ได้ข่าวว่ามี กระเต็นแดง มาที่สวนรถไฟ แล้วก็มีแต้วแร้วอกเขียว ซึ่งความหายากเท่าที่เข้าใจกระเต็นแดงน่าจะหายากมากนะครับแต้วแร้วอกเขียวก็บอกว่าไม่เท่าไหร่ เนาะแต่ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เลยมาลองเดินดูวันนี้นะครับด้วยเจ้า Sigma 500 f 5.6 DGD NOS Sport นะประกบกับ Alpha 7 Mark IV เราก็มาเดินที่สวนรถไฟ ก็แต้วแร้วอกเขียวมีการย้ายจุดกัน เล็กๆน้อยๆนะครับใครจะมาก็ลอง เช็คดูดีๆแล้วก็ไม่รู้จะอยู่อีกกี่วันนะครับ น้องก็บินไปบินมา แล้วก็ตอนนี้ผมถ่ายน้องได้เรียบร้อย อยู่ใกล้ๆกับ อุทยานผีเสื้อ เส้นด้านหลังนะครับถ้าใครเข้าไปยังไงก็ระวังนิดนึงอย่าไปเหยียบทำลายต้นกล้าต้นไม้ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาปลูกไว้ นะครับ แล้วก็ถ้าเดินเลยจากอุทยานผีเสื้อนะอุทยานผีเสื้ออยู่ซ้ายมือเราเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเจอจุดที่เขาพบกระเต็นแดงกันซึ่ง เท่าที่เข้าใจนอกจากดวงแล้วก็ต้องมีความอดทนด้วยเพราะว่าเมื่อวาน เห็นพี่ๆเขามาดักกันตั้งแต่ นะครับทุ่งไปหนึ่งตัว พี่ๆเขามาดักกันตั้งแต่เช้านะครับ ได้ตัวกันตอน 5 โมงเย็นแสงจะหมดแหละแม่ ยากจริงๆนะครับ แล้วก็เท่าที่มีพี่ๆให้ข้อมูลมานะครับพี่บอลบอกว่า น้องค่อนข้างเปรียวแล้วก็เหมือนยังเด็กยังตื่นยังอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยทำให้ถ่ายค่อนข้างยาก หาค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก็ เต็มเนื้อเต็มตัวกันมาดีโดยเฉพาะช่วงนี้ที่อากาศมันร้อนมากๆนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันผมได้แต่ละโอเขียวละ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะได้กระเต็นแดงหรือเปล่า เราจะพกดวงมาขนาดไหน นะครับ นอกจากดวงแล้วผมพกแซนด์วิชมา1อันกับน้ำ1ขวด อยู่กัน ยาวๆลองดู นะครับว่าจะรอดไม่รอดเดี๋ยวลองไปดูกันครับไป เสียงนกเต็มไปหมดเลย แต่ ก็ไม่ง่ายที่เราจะเห็นตัวมันนะว่า เสียงร้องเนี้ยอยู่ตรงไหนมาจากตรงไหน ซึ่ง พี่ๆหลายๆคนนะคงน่าจะฟังกันออกแล้วว่า เสียงไหนคือนกอะไรนะครับแต่ของผมเนี่ยฟังออกอย่างเดียวคืออีกา บางทีเสียงร้องพวกนี้ได้ยินก็รู้สึกเหมือน ท้าทายนะ หาฉันให้เจอสิ แต่แกอยู่ไหนล่ะ หาฉันให้เจอจับฉันให้ได้ อยู่ไหนล่ะ ออกมาสิ ก็ รายงานผลครับวันนี้ที่สวนรถไฟนะครับ เป้าหมาย2ตัวคือกระเต็นแต้วแร้วเขียว กับกระเต็นแดง ก็ผลสรุปออกมาว่า ไม่ได้ กระเต็นแดงนะครับ น้องไม่ลง ก็จะได้แต่ แต้วแร้วอกเขียว เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการวันนี้กันครับที่ ได้เฉพาะเจ้าตัวแต้วแร้วอกเขียวเนาะกระเต็นแดงเราไม่ได้กันไปเดี๋ยวไปดูรูปกันว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็หน้าตาน้องก็น่ารักเลยทีเดียวครับก็จะคล้ายๆกับ Fairy Pitta ที่ผมไปถ่ายมาเมื่อวันก่อนตัวนี้น่าจะชื่อ Hoodie Pitta เนาะ เป็นแต้วแร้วอกเขียว แล้วก็วันก่อนเจ้าตัวนางฟ้าสีก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าผมว่าสีสวยน่ารักทั้งคู่เลย นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ